ผม เออ ปืนจักรวรรดิครับ
ครับวันนี้ชกพิกัด
ร้อยสิบสามครับ
มาสอบครั้งแรกช่างครั้งแรกเป็นไง
ผ่านเลย
ผ่านเลยนะน้ำหนักนี้ก็สบายไหม
สบายครับ
ได้คุมมากี่โลเอง
ก็คุมคุมมาเกือบเกือบสามโล
อ่า ก็ยังไม่มีปัญหาน้ำหนักนี้
นิด
ต่ำสุดได้เท่าไหร่เนี่ยชกกลางวัน
ๆก็ร้อยสิบสอง
อ่าสิบสองสิบเอ็ดยังพอไหวนะวันนี้มาเจอกับ
ครับ ชาชาติพิชิตครับ
ชาติพิชิตนะ คุณคุณไหมคนนี้ คุณคุณนะเราไปพลาดยังไงวันนั้น
เหมือนคุณเลย ไปพลาดยกสี่โดนสองครับ
ไปพลาดยกสี่ตัวสองก่อนหน้านั้นนี่เป็นไงละ
ก็ชนะรุ่นพี่มาครับชนะ
เออแล้วเราก็ตอนต้นเกมก็ดูดีกว่าละ
ชนะมาครับ ใช่ครับ
แล้วไปพลาดเนาะ
เดินเดิน
ไปพลาดก่อนครับ
เออ เรียบร้อยเลย แล้วหลังจากที่แพ้เข้ามาแล้วไปเจอใครมา
ไปเจอ
ใครนะเพชรเพชรกุลศึก
เอ่อ
ล่าสุดที่
พี่คนศึกครับ เออ
อ่า
อ่า
ใช่ครับ
เป็นไง
ชนะครับชนะ
นะน็อกยกแรกเลย
ใช่ครับ
เราก็เลยได้ขึ้นต่อเลยตอนนั้นเหนื่อยหรือยัง
ใช่ครับ ยังครับ
ยังนะน็อกด้วยอะไรล่าสุดเนี่ย
ศอกครับ
ศอกนะโอ้แสดงว่าวันนี้นี่มันแน่นอน เขามีอะไรน่ากลัวบ้างไฟต์ที่แล้ว
ก็ไม่มีอะไรครับ
อืม คือก็เขาก็รอบวกเราอยู่แล้วเล่นลูกหนักเลยแต่เราไปพลาดก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะวันนี้วางเกมวางแผนไงดี
ก็ไฟต์นี้ตั้งใจมากเลยแบบจะมาเอาคืนให้ได้เลยครับ
เออ คือ พยายามพยายามรัดกุมเนาะ
ใช่ครับ
คือตั้งใจว่าถ้าโดนเหมือนกันก็อาจจะมีไปเหมือนกัน
ใช่ครับ
แสดงว่าวันนี้ความมั่นใจเต็มร้อย
เต็มร้อยแน่นอนครับ
แล้วเราซ้อมอยู่ที่
มีศึกวันครับ
อ่ามิสกวันนะว่ามุซ้อมตอนนี้มีใครอยู่บ้าง
ก็มีพี่ๆน้องๆช่วยกันครับ
ก็อยู่กันเต็มเนาะอ่ะเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ใช่ครับ วันนี้ ปีนี้อายุยี่สิบสามปีครับ
คนจังหวัด
ชลบุรีครับ
ไปปล่อยกิโลละ
ไปปล่อยห้าสิบห้า
พื้นเพเราเป็นมวย
ฝีมือครับ
ถนัดซ้ายหรือขวา
ซ้ายครับ
เราสูงร้อย
ร้อยหกหกครับ
เราชกมวยนี่มาเท่าไหร่แล้วนี่
เกือบสามร้อยแล้วครับ
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อย
ฝากพี่น้องชลบุรีเชียร์ผมด้วยครับ เต็มที่ครับไฟต์นี้
ครับ วันนี้แก้แค้น
แก้แค้นให้ได้
โอเคขอบคุณครับ
ขอให้ช่วยนะครับผมครับตัวครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อกล้าพิชิตติดธนายเคครับ
ครับ วันนี้ชกพิกัดร้อย
ร้อยสิบสามครับ
ร้อยสิบสามนะมาสอบครั้งแรกเป็นไง
ยังไม่อันนี้ครับ
เออก็น้ำหนักรอช่างจริง
ใช่ครับ
นะเราก็ดูแล้วไม่มีปัญหา
ใช่ครับ
คุมมากี่โลครับน้ำหนักนี้
ห้าโลครับ
ห้ากิโลเลย ก็เริ่มตึงแล้วนะเราซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
ใช่ครับ เข้าขวางครับ
ลูกเขาขวางนะที่จังหวัด
ใช่ ราชบุรีครับ
ตอนนี้คู่ป้องคู่ซ้อมมีใครบ้าง
จงสนั่นแล้วก็ไอแสงตะวัน
อ่ะก็หลาย ๆ คนเริ่มกลับมาแล้วแล้วเราวันนี้เจอใครครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ปืนครับ
เจอกับปืนนะ เคยเจอเขาไหม
ใช่ เคยเจอครับ
เคยเจอที่ไหนเป็นไงครับ
ที่นี่แหละครับ
วันนั้น
ชนะน็อกยกสี่ครับ
น็อกยังไงวันนั้น
ศอกครับ
ศอกแล้ววันนี้อ่ะวางเกมวางแผนไงดี
ดูเอาบนเวทีครับ
แล้ววันนั้นเขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
หมัดแล้วก็ศอกมือครับ
คือเขาก็รอบวกเลย
ใช่ครับ
แต่โดนต่อโดนคือ
ครับ
เราหนักกว่า หรือว่าเราทนกว่า
ไม่น่าจะทนกว่า
<laughs> คือโดนทั้งคู่ แต่เราทนกว่าเนาะแล้ววันนี้อึดเหมือนเดิมไหม
ใช่ครับ ครับ เป็นเหมือนเดิมครับ
แล้วล่าสุดเจอใครไว้
ปืนนี่แหละครับ
ก็เจอเขาเลย ก็เขาก็อยากจะลองแก้มืออีกไฟต์หนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
หนักเท่ากันไหมวันนี้
เท่ากันครับร้อยสิบสาม
เท่ากันนะก็ไม่ต้องต่อเลย
ใช่ครับ
นะครับอ้าวเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุยี่สิบครับ
คนจังหวัด
เพชรบุรีครับ
ไปปล่อยกิโลละ
ปล่อยๆประมาณห้าสิบหกครับ
เป็นเพศเราเป็นมวย
เดินครับ
ถนัดซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
เราสูงร้อย
ร้อยหกสิบครับ
เราชกมวยมาเท่าไหร่แล้วนี่
ประมาณหกสิบเจ็ดสิบนะครับ
เป็นน้องเพื่อเชียร์หน่อยครับวันนี้
เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะทำเต็มที่ครับ
ครับ ขอบคุณครับ
โอเคขอให้โชคดี